ารเกิดไม่ได้ ตลอดชีวิต นะครับเป็นพันพันมหากัปก็คือพระ มีตถาไหม ไม่มีเนี่ยวิถีจิตเขาแค่นี้เองแล้วมีสันไหม ไม่มีไม่มีแค่นี้เองครับ เหมือนพวกนี้ไม่มีหมด พวกนี้ต้องเกิดในอะไรเท่านั้นปัญจทวาร ชุดนี้ลงมาอยู่ไหนนั่นเองพระ ตีนะทะปะทวิ สามสันโวท จริงๆมีอกริยาอีก3ดวงนะแต่เราไม่เอาที่นี้เพราะเราวิบากถูกไหม มีปอ มีโวท หะสิ ปอปา เปิดวิถีใช่ป่ะ ไอ้มีปอปาวิถีจิตเกิดยัง ไอ้ปอปาเป็นตัวเปิดอะไรวิถี จากนี้ชุดนี้ทั้งหมดไหลคือทวิสิบใช่อาเปล่า1 2 3 4 5ก็คือตรงนี้ใช่ป่ะ ใช่ไหม ดวงนี้อยู่เนี้ย ทั้ง10เนี้ยอยู่ทวิสิบ ส่วนตรงนี้คือตรงไหนล่ะ3นะป่ะนี่แล้วป่ะ ก็ตรงนี้ส่วนนี้3คือตรงไหน นี่ พูดง่ายๆเรียงกันตรงนี้ก็จับบล็อกนี้มาใส่ตรงนี้หมดแล้วล่ะ งั้นปอทวิสามสันตรงนี้ทั้งหมดก็คือภาพวิถีที่ท่านกำลังดูอยู่หรือเปล่า ตรงนี้หมายถึง15ดวงเลยหรือเปล่าล่ะ นี่ไงชุดนี้ทั้งหมดอยู่ตรงนี้แหละ งั้นวิถีจิตก็เอาตรงนี้มาใส่ตรงนี้นั่นเองนะ ส่วนตรงนี้ ทำสองหน้าที่นะ อาวัชนะกับโวท ถามว่าปอปาทำอาวัชนะไปยัง ทำแล้วงั้นมอม้าจะทำหน้าที่อาวัชนะอีกได้ไหม ก็เลยย้ายไปทำหน้าที่โวทแทน แต่ในมโนทวารมีปอปาได้ไหม ปอปาต้องเกิดในอะไรเท่านั้น ปัญจเมื่อปอปาไม่มีปัญจ เมื่อมโนทวารไม่มีปอ วาจะปอปาที่ทำหน้าที่อาวัชนะเพราะมอม้าทำหน้าที่อาวัชนะเลยได้ไหมก็เลยทำหน้าที่มอม้าได้เลยไม่ต้องวอแหวนสระโอ แต่ตรงเนี้ยไม่ได้เพราะเขาทำหน้าที่อาวัชนะก็เลยย้ายหน้าที่เป็นโวท แต่ตรงนี้ไม่มีเบาะเลยทำหน้าที่มโนก็เลยตรงนี้ที่เราเรียนว่ามีโวทกับมีอาวัชนะไง ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมพอจำได้ไหม ปฏิจจดีนะทวนหมดเลยนะ ทวนหมดเลยลบหมดมาเราไปดูอีกหนึ่งตารางนะ เดี๋ยวเราต้องบิดให้จบก่อน 3:30 เพราะสงสารคุณพี่เขาเดี๋ยววันนี้ติดมา ไปดูหนึ่งตาราง ลบหมดเลยเนาะ